แน่นอน
สวัสดีครับมาเบิ่งบาลาใบแล้วครับผมเราซ่อมรถประจำตำแหน่งเราโอ้รถไปอย่างบาลาใบ
สวัสดีครับผม รถแบตมันเสื่อมครับ แบตเสื่อม
ตัดเสียม
เปลี่ยนแบตใหม่เอาแบตเก่าออก
โอ้เปลี่ยนแบตใหม่บ่
นี่ครับแบตเก่ามัน
โอ้ เปลี่ยนแบตจากลูกนะบาลาใบ
แบต6ลูกครับผม
เป็นเงินไทยเท่าไหร่เนี่ย6 ลูกนะ
6ลูกบ่
เออ
พอเพิ่นเงินเช็คเข้ากับ หมื่นหมื่นเนาะ
เออ
แบต6ลูกกับเงินหมื่นเงินหมื่นเช็คอะ
หมื่นเช็คกับประมาณ90,000กว่าพุ่นแหละ
แม่น90,000กว่า
โอ้ จากปีได้ซ่อมมาได้รถประจำตำแหน่งกันเนี่ย
3ครับ
โอ้3 ปี
3 ปี4 เดือน
โอ้แล้วพี่น้องไอ้เบิ้งเอารถ ตำแหน่งบาลาใบเราห้างครับผมได้เปลี่ยนแบตใหม่ครับ
แบตมัน บวมเบิดแล้วนี่
เออ
มันมีรถสำรองอยู่ท้ายรถสำรองกันเนี่ย
หมื่น
แบต
หมื่นเช็ค
แบตมันบวม
เป็นเงินไทย90,000กว่าครับผมรถไฟฟ้า
ท้ายรถสำรองเอาแน่
ไทยอยู่รถสำรองแล้วเดี๋ยว
รถคันนี้ ขี่บ่ได้ก็โอ้ยลำบากแฮง
บ่โอ้เนาะลำบากเนาะ
ลำบากแฮงบ่มีรถนี่ลำบากแฮง เฮ็ดงานนี่
มีรถไปหันไปนี่ลำบากดิ
ครับ
ล่ะพี่น้องเอ้ยบาลาใบ อยู่อิสราเอลครับผมรถประจำตำแหน่งเราครับรถนี่แหละครับรถไฟฟ้า
นี่เขาล้าง ขัวล้างหยังมาแล้วเขาก็สิเอาไปขายต่อเขา
บ่
ได้อยู่ดอกประมาณ1,000
โอ้พันเช็คเป็นเงินไทยกับหมื่นมันดิ
ครับผม
เฮ้ยบาลาใบเปิดแบตใหม่มาดูแบตใหม่นะเปลี่ยนใหม่นะ เออ
แบตใหม่บ่ นี่ครับผมแบตใหม่
เด้อพี่น้องแบตใหม่
6ลูก
6 ลูก เป็นเงินเช็คกับหมื่นเช็คเป็นเงินไทยกับ90,000กว่าครับผมเหยียบฮอดแสน
10,000
โอ้ แต่พี่น้องยางใหม่เลยครับ
เอาแบตไหมเนาะ
เออ
3 ปีเปลี่ยน
เออ เห็นแล้วครับรถประจำตำแหน่งบาลาใบสวนองุ่นครับผม
3 ปีเปลี่ยนเที่ยหนึ่ง
3 ปีเปลี่ยนนิดนึงเป็นแบตนะ
รถคันนี้ห้างกับรถคันนั้นมาใส่งาน
รถคันนี้ห้างรถคันไหนไปไหนรถคันนี้บ่
ครับผมนั่นแหละรถไถ
เดี๋ยวครับรถสำรองแล้วครับผม วันนี้รถอย่างไรตำแหน่งบาลาใบอียิปต์เนี่ย ฮะ
ไว้ละองุ่น
<laughs> ว่า บาลาใบสวนองุ่นโอ้
รถประจำกว่าครับองุ่นนั่นน่ะ
บ่โอ
เขาล่อง
้ นี่แหละครับพี่น้อง
เขาล่องเหยียบมันล่มเบิด กว้าง
อยู่อิสราเอลกับบาลาใบเขาเจ้าก็มีรถขับประจำตำแหน่งเขาเจ้าเด้อครับผม นี่แหละครับ
พอได้ขี่ไปหาเฮ็ดงานแล้วครับ
เออ พอได้ขี่ไปหันไปนี่ติ
ครับผม
ไปงานมันไกล เสียเวลา
ไปใส่ก็ได้ได้พี่น้องนะครับรถประจำตำแหน่งเราครับผม
ออกรถให้ตั้งแต่ปีแรกพุ่นละ
ตำแหน่งบาละใบ
ไม่ก็ได้ย่างไปคือกันล่ะนี่
หัวหน้าครับ
เดี๋ยวเบิ่งผู้ประกอบสร้างแล้วนี่ ยังเราได้ซ่อมอีกนี่ครับเบิ่งไทยนั่นนี่
ว่า
อันนั้นปั๊มน้ำดอกกัน
โอ้
กุญแจข้อลิงนี่
เออ โอ้หลายอย่างแล้วแต่จำตำแหน่งบาละใบว่าถึงมีกระจอกกาแจไว้
บ่ได้เฮ็ดแต่องุ่นดิ
ฮะ
บ่ได้เฮ็ดแต่องุ่นดิ
บ่
เฮ็ดน้ำเฮ็ดหยังพร้อมเด้ยามมันมีปัญหา
เออ
ปั๊มน้ำแตก
โอ้
แป๊บแตกไฟแตก ขุดขี้เลนขี้ดอกขี้ตมคือกันแล้ว
โอ้บาละใบสารพัดสารเพเฮ็ดทุกอย่างเลยเนี่ย
เฮ็ดทุกอย่างครับ
นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยไผมันเป็นบาละใบอยู่อิสราเอลกับเบิ่งเอาครับเฮ็ดทุกอย่าง
ตั้งแต่กวาดขยะนี่งานต่อไปนี่
นี่บ่ งานต่อไปเจ้าสวนองุ่นเจ้าปลูกไม้บ่เนี่ย
เฮ็ดสวนไม้นี่
โอ
เฮ็ดต้นเสาปูน
้
ต่อไม้อากลากกัน
เออ ต่อไม้เต็มอยู่ดิ
เออ
สิปลูกกันนะไม่อะ
แม่น
ปรับแปลงปรับพื้นที่ไหม
ปรับพื้นที่ปลูกองุ่นไหมครับ
โอ้
ละปีนี้ละ
ที่ปลูกปีนี้บ่ไปแล้วไปเนี่ย
ปีนี้ละนี่จักหน้อยนี่ละนี่จักหน้อยนี่ละ
เออ เนี่ยดิ ไหนพี่น้องมาละใบเรา สวนองุ่นไว้เราจะขยายกิจการไหมครับเนี่ย หรือนะต้นไม้ โอ้ยเบิ่งดูมาละใบเนี่ยเฮ็ดไหนเอาไปชิมบ่วะเนี่ย
เออซุมนี้เขาก็สิขนออกจากพื้นที่แล้วนี่
บ่
ซุมขี้หิน
เล่าจะได้
เออ
ผมจะให้ร่างยกหินก้อนนี้ออกเราจะค่อยๆยกออกใช่ไหม
<laughs> โอ้เจ้าเนี่ยเขาจะยกหินไว้
ซุมหินซุมเสาปูน
บ้านฮักไม้เจ้าคือหลายแท้
โอ้ยซุมมื้อนี้ก็สิบ่ยกดอกเตี้ยก็สิไปเอา
ฮะ
หางรถไถหางโฟกลิฟต์พุ่นแล้วมาเสียบ
เออ
มันจะมากงจังกงจัง
โอ้ โหนะ ว้าตายแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ย
เสียโยกดี กลับบ้านไปนี่อย่าว่าบาป ยายสิมาลักคน
ลังหักเลยด้วย
เออ
โอ้เบิ่งดูพี่น้องเราเคยกี่ปัวงุ่นไหมครับพวกเราเคลียร์พื้นที่ครับผม
แล้วครับชุดโมซาพุ่นล่ะ
สุดโมซาพวกเลยดิ โอ้ เห็นแล้วครับไผ่เป็นลูกน้องเรากับเบิ้งกันแล้วครับผมสวนองุ่นลงไว้อยู่ภาคใต้ของประเทศอิสราเอลครับ ติดชายแดนได้อยู่ครับผม
มาครับมาครับยินดีต้อนรับ
เออ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบน้ำไป
เราขี้ล่างเบ็ดขายไปนะโอ้ ซื้อแบตไม่ หมื่นเช็คเป็นเงินไทย90,000กว่ามันนี่ขายได้นี่เป็นเงินไทยหมื่นเดียวบ่ได้แบตห้างเนี่ย
เออ
ได้พันเช็ค
มื้อเช้าก็เดี๋ยวไปขายแล้ว
มือเศร้าอ่ะดิ
มื้อเช้า
อื่นเศร้าอ่ะไปขายล่างดีไปขายแล้วบ่ ให้ไปขายให้เขาแก้บ่
เออเฮาก็ไปขายเรื่อยๆนี่เด้ช็อปใหญ่ขายช็อปใหญ่นี่
พวกเขาไปขายเองเลย โอ้ ขายช็อปใหญ่เลยติ โอ้แบตเตอรี่อยู่อิสราเอลขายเลยพี่น้องเนี่ยไม่ได้ทิมเด้อครับเนี่ย
แบตเก่า
แบตห้างเนี่ย ขายได้1,000เช็คเป็นเงินไทยกับหมื่นไปเลยครับ
ของเก่าขายได้แต่แบตนี่แหละ
ของเก่านั่นติ
เป็นของเก่าขายได้แต่แบตรถหอกรถห้าง้ก็ถิ่มเบิด
โอ เออ ถิ่มเบิดเลยติ
ถิ่มเบิด
ขายได้แต่แบตเตอรี่พวกเด็กพวกอย่างขายไม่ได้
แม่น
อืม
บ่มีหม้องรับของห้างคือจั่งบ้านเราเดะ
เนาะถ้ามีรับของห้างก็ที่ดีเนาะ
รถห้างรถหยังก็ ร้านซ่อมก็มีคือบ้านเราต้องสั่งโดยตรงเลย
อืม อื
เขาขี่รถมาซ่อมให้
ม อืม
บ่มีร้านซ่อมดิ
อยู่นี่ติ
เดี๋ยวนี้บ่มีร้านซ่อม
มีร้านสอบคือที่บ้านเขาเนาะ
บ่ โทรสั่ง
อืม
เขามาเฮ็ดให้
เด้อพี่น้องไปว่าเฮ็ดงานประเทศอิสราเอล ถ้าได้เป็นปลาใบก็ได้ขี่รถแท็กซี่แหละครับประจำตำแหน่งเขาเจ้าครับผม หัวหน้าคนงานครับ นี่ครับผม รถก๊อฟหรือบ้านเขาเอิ้น โอ้ตาห้ามาได้เทียซ่อมหมดหลายวะ เปลี่ยนแบตเตอรี่
ขอสวัสดี
6ลูกเหยียบฮอดแสนมาเงินมา
กดไลค์กดแชร์นะครับผม
ป้าดู
แชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะพี่นะ
คือแพงคักกับวะ
ได้เลย
ขี่มา3 ปีเลยนี่
เดี๋ยวดิ
ขี่มา3
3 ปีเป็นแบตให้นึงบ่
แบตมันบวมนะ
อืม
แบต
แบตมันบวมดิ
มันบ่เก็บไฟครับ
อืม
บ่เก็บไฟแล้ว
เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอาครับเบิ่งเอา
เอาน้ำเลย
มันไผมีงานประเทศเดียวแล้วครับรถประจำตำแหน่งบาลาใบแล้วก็เลยขี่ไปเหตุการณ์เหตุงานครับผม
นะครับรถลอดสวน
โลลอสวนบาลาใบสวนองุ่นครับ นี่ครับผม นี่แหละครับแคมป์แรงงานไทยในอิสราเอลพี่น้อง ที่อยู่ที่พักอาศัยแรงงานไทยในอิสราเอลครับผม สภาพแบบนี้ครับสภาพแวดล้อมกันเลย
เอ๊ะป่านนี้ เอ๊ะป่านนี้อะไร
มองรับมองนอนก็เป็นสิ่งอะไรพี่น้องใครยังไม่ใช่งานแรงไทยก็เบิ่งกันเด้อครับผม
เดี๋ยวมันเรียนเลย
นี่เขาเจ้าก็เสียบอลครับเสียบอล
เลิกงานมา
เออ โทษนะ เลิกงานมาเสียบอลเลย
ไป
พี่น้องไหนก็เบิ่งกันเด้อครับผม
เป็นอะไรแม่เสนอ